เหนื่อยเลย
เนตมาเนตเนตมา
คืออยู่ในมอในมอราม
จะได้เราไม่ได้ลุมจับพยาน
ไอ้เนี่ยฮีทเป็นยังไงบ้างฮีทอะ
ฝั่งพระรามเก้านะ
หมดแล้วพี่พอ
ฝั่งข้างหลัง
โคเปนเฮเกนสองบินเลย
อ๋อ
ด้านหลังอ่ะมึงตรงเข้ามอใช่ไหมตามไปวงเวียนเลยปุ๊บข้างหลังเลย
ได้ได้เหงื่อแล้ว
เออ เออ
โคเปนเฮเกนสองบินเลย
เออ เออ
คุณไปดิ
No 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 ล้างมือล้างมือ
เออ
ให้น้องด้วยให้น้องด้วยให้น้องมา ค่ะ เอาน้อง
นี่ข้างผมก็ได้
เห็นไหม
เกมสุดท้ายเกมยาวไปเลย
ที่อยู่โดน
พอแล้วพี่ หมดแล้วว่ะ
แม่
เดี๋ยวไปแข่งต่อแล้วกูไม่อยากเล่นเยอะ
เออดีแล้ว
จับ
เก็บแรง warm up ไง
แก้มแดงเลยลูก
โอ้ไม่เล่นมานาน ไปผ่านิ้วมาพี่เลยไม่ไม่ค่อยได้เล่น
หานิ้ว
ใช่เนี่ย
เอานิ้วไปล้วงอะไรมา
เล่นบาสนี่แหละ กระดูกแม่งแตก
ขนาดนั้นลูกบอลเคว้งใส่เนี่ย
อืมไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งคิดว่าเขาไม่ส่งไงมันอยู่แบบระยะระยะเราอย่างเงี้ย
ใกล้ๆแล้วส่ง
เขาก็ปึ้งเออ
แล้วตอนนั้นใครวะที่จะไปปุ๊บมาหลุดเลย
ใช่
ไม่ได้หัก
ของผมหัก แตกนิดเดียวอ่ะมันร้าวนิดเดียวแหละ แต่แม่งเฮี้ยผ่าแม่งฮะ
ใกล้ส่งแมลง
ผ่าก็ไม่ไม่เห็นจะหายเลย
ไม่เอาก็เล่นเกม
เสียตังค์ก็เสีย
เลย
เจ็บก็เจ็บ
อายุเยอะแล้วฟื้นฟูช้า
เจ็บก็เจ็บตังค์ก็เสียเฮีย
ถ้าได้พยาบาลสวยลง
หนูก็เปิดในนั้นเลยว่า YouTube เด็ก
ตอนแรกแบบมันร้าวแค่นี้มันต้องผ่าเลยเหรอวะ มันเหมือนมันมันแตก
ถ้าไม่ทำมันก็อาจจะเสียลูกเลยเนี่ยไม่เคย
รอพ่อ
แล้วไม่เคยก็ปล่อยไปก็เลยเสียลูก
อ๋อ
ถ้าปล่อยมันรักษาตัวเองมันก็จะ
อันนี้มันเหมือนมันเหมือนผมเหมือนของพี่เล็บฉีกนิดนึงอะอารมณ์แบบนั้นอะเราก็แบบไม่ใช่แค่นั้นมันต้องผ่าเลยหรือวะเนี่ย ผ่าแล้วก็ดามเป็นสามเดือนนะพี่
นี่เขาเหยียดเหยียด
มึงดูฟอร์มเหมือนว่ายิงสามแต้มอย่างนี้นี่
เอ้ย
แต่หัวเข่าแม่งเปลี่ยนไม่ได้ใจ
ได้ยิงยิงใต้แป้นให้ดูหน่อย
พี่ยังไม่ได้ใช้
มึงลดพุงมึงดีกว่าไอ้เหี้ย
กินเบียร์ทุกวันใช่ไหมวะ
ก่อนก่อนที่จะสักษาข่าวมึงลดพุงมึงเถอะไอ้เหี้ย
โอ้ยกองขำเลยกองขำเฮ้ย
พี่ใจดีนะ
เข่าไม่ต้องรักษาเราลดพุงก็พอไอ้เหี้ย
กองห้วยไล่กองห้วยไล่
กินเบียร์ทุกวันไม่ได้กินแม่งนอนไม่หลับ
อันนั้นแบตหมดลูกอันนั้นแบตหมด
แค่ลดพุงมันก็แข็งแรงแล้วไอ้คน
เดี๋ยวแม่เอาให้รอก่อน
มีกล้ามขา กล้ามมันเยอะ
พรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เดินลอง
กินต้นไม่ได้เลยเหี้ยแดกเบียร์ทุกวันเลย
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งซื้อขนมไปซื้อที่บ้าน
กูเนี่ยข้าวกลางคืนด้วยแดกเบียร์ทุกวัน
ไม่ยอมไปเปิดรังสิตสักที
<laughs> เออ พี่ยังยังอยู่โรงงานรังสิตอยู่ใช่ไหม สถานการณ์เป็นไงบ้างพี่
พูดเองนะ
แบบ มีแบบเลิ off ไหม
แล้วยุงกัดเต็มขาเลยนะ
งวดหน้า
หรือว่า
งวด
เลย
ก็ไม่มี
หน้าเจ็ดสามห้า
ไม่มีแต่
ก็ดีนะ
ประมาณว่า
ลด
ต้อง project automation ใช้คนให้น้อยลง
ให้น้อยอ่าอันนั้นโอเค
ถ้างานเยอะขึ้นก็ไม่รับคนเข้า
โอเค
ไอ้คนที่อยู่มันก็ต้อง
ก็รับไป
ต้องทำงานเยอะขึ้น
ก็
ก็
ก็ยังดี อันนี้ก็เรื่องปกติของที่
ถ้าถ้าอยู่ถ้าทำไหวก็อยู่ไป
เออ
ทำไม่ไหวก็ต้องไปหาเอง
เออ ผมนี่ลดคนกันสนุกสนาน
น่าจะเยอะขนาดยิ่ง
หูสะอาด
ธนาคารนี่ยิ่งแบบ
ใช่
อย่างกรุงศรีมาโอ้โหเบอร์ตอนแรกคิดว่ามิดมิดที่เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นไหมกูคอมันไม่ขึ้นว่ามิดที่แต่เบอร์ศูนย์สามสี่ ขึ้นชื่อจังหวัด จังหวัดพาณิชย์อะไรก็ไม่
อ่า
ใครจะโทรมาหารู้จักเบอร์อยู่รับเซ็ตพนักงานธนาคารกรุงศรีค่ะ
ขัดอะไร
อ่า
สนใจรีไฟแนนซ์บ้าน
อ่า
อ๋ออ๋อเพิ่งรีไปครับ
ขัดรูจมูกเหรอ
ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ สนใจ
ดีพี่
สนใจอ่าบุสินเชื่อบุคคลอ๋ออ๋อไม่สนใจครับ อ่าประกันไหมครับ มีเต็มวงเงินแล้ว
<laughs>
ขายกันใหญ่ ก็รู้ว่าก็สงสารแล้วว่าพนักงานคงโดนคงโดนให้ทำยอดทุกคน
ใช่โดนโดนทุกคน
ไปเคาน์เตอร์ก็ทุกคนมีป้ายหมดเป็นนายประกันไปอะไร
ใช่
หนูเอาโทรศัพท์เล่นไปเลยค่ะ
ข้างในก็โดนเอาออกอะไรเงี้ยตาม
เออ เราเราไปอัพปุ๊บเราพยายามเงียบๆให้ให้มีบัญเออมีเงินบัญชีเยอะๆหน่อยอยู่แค่สองบัญชี
<laughs>
เราจะไม่เห็นว่าอ๋อ จะไม่จะได้ไม่ต้องมาถาม
ค่ะ
ส่วนใหญ่อัพเครื่องอัตโนมัติด้วยยกเว้นมันอัพไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็ขายประกันแหละพี่
ไม่ไม่นั่งตักมานั่งตักเอาเก้าอี้ไปนั่ง
แต่ประกันถ้ามีเงินก็ดี
อ่ะ
ถ้ามีเงินก็น่าทำอยู่ส่วนใหญ่เราไม่มีมันก็มันก็ทำเยอะก็ไม่ไหว
ไม่เอาหรอก
คือปัญหามันมันทำแล้วมันยาวไงพวกประกันแต่ต้อง คือถ้าคนอ่ะอย่างตอนนี้รู้ว่าในห้าปีน่าจะโอเคใช่ไหม
อ่า
คือถ้ามันทำบอกห้าจ่ายห้าปีแล้วคุ้มครองจนเกษียณโอเค
อ่า
แต่แม่งบอกอ๋อเกษียณคุณต้องจ่ายทุกปีจนจนเกษียณอ้าวเนี่ย
ต้องจ่ายทุกปี จนเกษียณพี่ก็ต้องจ่าย
แล้วแล้วเกษียณมาหกสิบไอ้บริษัทเกษียณห้าสิบห้า
ใช่
เกษียณไปแล้วต้องต้องจ่ายอีกห้าปี มายื้อไม่เอาไม่อยากไม่ไม่อยากแบบว่าโอ้เกษียณไปแล้วไม่มีเอ่อไม่มีเงินเดือนแล้วเรียกแต่ว่าเราจ่ายอีกตั้งห้าปี
<laughs> ไม่มีเงินจ่ายอ่า จริง
เท่ากับต้องเก็บเงินก้อนไว้อีก
จริง
มันวุ่นวายแต่ว่าคุณทำมาอ๋อประกันสุขภาพถ้าคุณทำมาแบบ
สอบแม่เดินนะ
อ่าจ่ายเลยปีละแสน
อ่าใช่
เก้าปี คุณอายุเท่าไหร่ไม่รู้ว่าคุณจ่ายปีไปเก้าปีครบแล้วก็คุ้มครองคุณไปเลยถึงเก้าสิบนะ
อืม
ถ้าคุณคุณกล้าเหมามางั้น ก็คนทำเยอะ
ใช่ ใช่
คือตอนที่เขามีเงินเขาก็อยากทำหมดแต่ตอนไม่ให้เก็บปีละห้าปีละสองหมื่นสามหมื่นแล้วก็มาขึ้นทีละ
ใช่
ปึ๊บปึ๊บ
แล้วขึ้น
แล้วพอไอปีท้ายๆแม่งโอ้โหเป็นแสน
ขึ้นเยอะด้วยนะ ใช่
คือขีดทำอยู่แหละแต่ขีดไว้ถึงประมาณอายุเจ็ดสิบ
อ๋อแล้วก็เลิก
หลังจากนั้นน่าจะไม่ไหวแล้วต้องตามยถากรรมแล้ว เพราะวันมันจะต้องเตะ
ใช่ใช่
นั่นมันต้องดูว่าตอนเกษียณนะมีทรัพย์สินเยอะพอแบบ
มีพอหรือเปล่า แล้วประกันสุขภาพก็อย่างเงี้ยผมว่าไม่ผมมาทำนิดเดียวเอง
อืม
เพราะว่ารู้ว่ายังไงเกษียณกูก็จ่ายไม่ได้
จริงๆ
ก็ไม่ทำแม่งเลย
ไม่จริงๆอ่ะรัฐบาลจริงๆนะกับประกันลิงก์กับประกันเลยไงก็ลิงก์กับประกันสังประกันไอ้บัตรทองไง
อืม อ่า
กูดูแล้วเอ้ยไอ้คนนี้เออถ้าถ้าเขาไม่จ่ายประกันเองบัตรทองต้องมาจ่ายใช่ไหม
อ่า
กูก็ทำโปรเป็นตู้ประกันเนี่ยให้คนมีเงินรายได้จ่ายอ่าคุณมีสิทธิ์ได้ใช้โรงพยาบาล
อ่า
ไปดีกว่า
รัฐจะช่วยคุณอะไร
ไปดีกว่า ไปซื้อขนมดีกว่า ไปไหม
ภาระบัตรทองรัฐเป็นเอง
พรุ่งนี้เจอกัน
มีอะไรนะผมนะพี่ปวดขี้พี่
ฮะ
ไปแล้วเหรอ
โบกี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโชคดี
ไปกัน
น้องโบกี้
ฮะ
แต้มแต้มผมได้ปะ
เฮียโคตรปั่นเลย
น้องน้อง
เฮ้ยน้องให้แทนหน่อย โอเค
อะไรพยาลิงไปทำอะไรน้อง
เดี๋ยวผมบอกไอ้พี่ผมเจ็บเข่าครับพี่เออ เฮียสุดเฮียเลย
อะไรวะ
พี่เขียนเล่นพี่เขียนเล่น
แสบตามากเลย
อ้าวอ๋อแดดด้วยนะ
ไงเพราะผมโดด rebound ตลอดทั้งเกมไง
<laughs>
มันเริ่มหน้ามืด
อ่าอ่าอ่า อะไรวะมึงนักกีฬานะเว้ย ไม่เล่นแล้วเหรอ
ผมเล่นนี่เสาร์อาทิตย์อย่างเดียวตอน
อ้าวเหรอ
ตอนเย็นก็ไม่เล่น
นึกว่าแบบไปชงไปแข่ง
ทำงานไม่ไหว
ถ้าทำงานไม่ได้ โล่งเลย
แต่ขี้เกียจเฉยๆด้วยนะ
อ่า
เออเอาเวลาจากทำงานเสร็จก็มาใช้เวลากับตัวเองดีกว่าเล่นบาสมาใช้เวลากับคนอื่นอ่ะ
อ่า อืมเข้าใจ
เอาตรงผมอยู่บ้านผมนอนผมนอนเล่นเกมผมอะไร
เอามึงได้ออกกำลังกายบ้างเอาแต่มึงยังหนุ่มอยู่ก็โอเค เดี๋ยวรอมึงแก่ๆก่อน
เออ ใช่
มึงถึงจะแบบเริ่มไอ้เหี้ย
มันยังมันยังไม่เขาเรียกอะไรผมกินก็ไม่อ้วน
อ่าเข้าใจ เข้าใจ
เอาตรงๆที่หยุดไปตอนแรกก็อยากให้มันมีน้ำหนัก มันไม่ขึ้นนะ ยิ่งหยุดเล่นยิ่งไม่มีไม่กินเลยอ่ะ
เข้าใจเข้าใจรอแก่ก่อน แต่ว่า
โอ้วีอาร์เขาวีอาร์เขาชอบทักมาชวนผมเลี้ยวเลี้ยว ให้ผมมาเล่นบาสเช้าเนี่ยผมยังยังเหลือ เอาสนุกอย่างเดียวเลย เนี่ยพี่พลชอบลากผมเล่น บังคับ งอนด้วยนะ
หาคนช่วย rebound ไว้
งอนด้วยนะทิ้งกันทิ้งกันอะไรของเขาก็ไม่รู้
หาคนช่วย rebound ไว้เยอะ จับทีมให้มันอยู่ทีมเทเลทับบี้
ไม่เล่น
เราไม่เล่นด้วย
เกมเกมเฮียเลิกเลิกเลิกไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ไปขี้เลยมึงออก
เหี้ยลงมาทำไม มาต่อเกมพี่ แพ้ไว้หมดเลยเหี้ย
วัน
นั่นแน่